เขาว่ากันว่ามาเที่ยวโซลเกาหลีใต้คนเดียวมันต้องเหงามากๆ เพราะว่ามองไปทางไหนอะก็มีแต่คนมีคู่ทั้งนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรทริปนี้เบลจะพาทุกคนไปย่าน Hannam dong แบบคนเดียวเหงาๆ และจะมาเปิดถุงช้อปของต่างๆ ที่ได้มาจากทริปเกาหลีนี้ไปดูว่ามีอะไรที่น่าตำบ้าง
วันนี้นะคะจะเห็นเราเปลี่ยนหลายชุดหน่อยเพราะว่ามีถ่ายคอนเทนต์ในห้องนะทุกคนแต่ว่าก่อนออกไปข้างนอกอะ่ะเดี๋ยวเบลจะต้มรามยอนกินนะคะเพราะว่าที่พักเราในวันนี้มันมีครัวจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในห้องน้ำว่าเบลใช้อะไร แล้วก็เบลอะแทบจะหยิบของมาน้อยมากๆ พวกแบบแชมพูสบู่จากไทยนะคะ เบลมาซื้อที่เกาหลีหมดเลย เพราะว่าเกาหลีมันดี ของมันดีอะไปดูกันว่าซื้อมามีอะไรบ้าง ตัวนี้คือที่แนะนำมากๆเลย คือซื้อมาแบบ random แล้วราคาไม่แพง น่าจะประมาณไม่ถึง10,000 วอนนะคะ ก็200-300เองเป็นแบบครีมนวด แล้วก็ยาสีฟันนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาเกาหลีตรงโอลิฟยังนะคะ ไม่รู้ก็หยิบมามั่วๆมันมีสีฟ้ากับสีขาว ก็หยิบสีขาวมาดีนะ ดีเลย แล้วก็อันนี้ซื้อที่เกาหลีมารอบที่แล้วนะคะ เป็น dry shampoo นะทุกคน เบล love มาก เพราะว่าเวลาวันไหนที่แบบไม่ได้สระผมหรือว่าสระไม่ทันเนี่ย dry shampoo ก็จะช่วยชีวิตอีฉันไว้เสมอ เช่นวันนี้ ก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะกินรามยอนที่ทำเองก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรกิน แต่ชุดเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็น เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน แล้วค่อยออกไป เพราะว่าเราถ่ายงานหลายชุดมาก ทำรามยอนเองนี่มันแบบ ฟินมากชอบ ที่พักเบลเขาจะมีน้ำฟรีให้วันละ2 ขวด คนญี่ปุ่นอะถ้าซดดังๆอะคือเหมือนชมว่าอร่อย แต่เกาหลีไม่แน่ใจ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ คือย่าน Hannam เนี่ยทุกคนมันก็จะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักเต็มเลยแล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นแบบช้อปปิ้งนะคะถ้าเกิดว่าใครมาแถวเนี้ยก็แนะนำให้แบบเดินเล่นได้ทั้งวันเลย ทุกคนใครจะมาย่าน Hannam dong นะคะ แนะนำให้มาวันธรรมดา เพราะว่าคนมันน้อยมาก บางช็อปที่แบบวันเสาร์อาทิตย์ต่อคิวยาวเหยียดอะที่นี่คือแบบเดินเข้าไปได้เลยอย่างเช่นมาริเต้ตะกี้ที่เบลไปดูให้ทุกคนดูนะคะเออเลิศเพราะวันนี้มันวันพุธแล้วมันไม่ได้เป็นเวลาเย็นมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งเวลานี้เหมาะค่ะประมาณบ่ายสองบ่ายสาม มีทุกสีเลยอะทุกคน สุดๆ กำลังคิดอยู่ว่า รุ่นนี้ไหม ตรงนี้ก็เป็นอีกแบรนด์ที่คนไทยชอบมามากๆนะคะ มาดิ ทั้งหมด 16,000 วอนนะคะ คือก็จะมีตัวไอ้4,300 กับ 4,000 ถ้วนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเบเกิล 4,300 แล้วก็อันเนี้ยเป็นครีมชีสนะคะ 4,000 แล้วก็เอทอันนี้มันเป็น passion fruit เอท 7,700 กลับมาห้องแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมา unbox ของที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ วันนี้นะคะ การเที่ยวคนเดียวในเกาหลีของเบลก็ตอนเช้าก็คือไปไหนมาไหนคนเดียวแต่ว่าตอนเย็นมีเจอรุ่นพี่ที่เรารู้จักนะคะ ที่เกาหลีเขามาที่เกาหลีพอดีเลย ไปช้อปปิ้งมาแหละ เดี๋ยวจะมา unbox ให้ทุกคนดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ แกะก่อน นี่ แต่มันไม่ใช่ของเราอะ่ะ เดี๋ยวซื้อให้พี่บาสนะทุกคน เราจะ unbox ให้ทุกคนดูทีละอย่างเลยเนาะ สิ่งที่ได้นะคะ นี่ทุกคน น้องคืออัลบั้ม NewJeans ทุกคนแล้วมันไม่ได้มาแค่อันเดียวนะ เบลซื้อถึง 3 อัน 3 สีเลย เดี๋ยวจะแกะให้ดู 1 กล่องว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะอันนี้ก็ไม่ใช่ของเบลเหมือนกันเพราะว่าอันเนี้ย พี่ปาอยากได้ก็เลยซื้อให้ นี่นะเพื่อนๆ แกะก่อน น้องคือ 20,000 ประมาณ 600 กว่าบาทไทยนะคะ unbox อัลบั้ม แกะอย่างไร แกะยากอะแก อ๋อ เหมือนเป็นกระเป๋านะคะทุกคน เฮ้ย น่ารักแบบใส่ของได้ใส่อะไรใดๆ แล้วนี่ก็เป็นข้างในอีกนะแกยังไม่หมด อ๋อ เป็นอัลบั้ม โอ้ย so cute อ่ะ ไม่มีรูปน้องๆเลย เดี๋ยวเราขอดูให้หมดก่อน อันนี้เป็นซองสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ เป็นแบบเพลง ETA Super Shy แล้วก็มีอัลบั้มเป็นหน้าน้องๆ นี่ โอ้ย so cute อะทุกคน น่ารักมาก นี่คือ 1 อันนะคะอัลบั้ม และชิ้นต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์ที่จีซู พี่จีซูเขาชอบใส่นะคะ เป็นทั้งหมวกทั้งอะไร แล้วเบลก็ไปได้ หมวกมาด้วยนะคะ เป็นหมวกของแบรนด์ Imis นี่ น่ารักแม้เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดู ใส่แล้วแบบเกาหลีเกาใจ ใบนี้นะคะ ราคา เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะประมาณ 2,000 บาท ถ้าจำไม่ผิด เขาไม่ได้ติดป้ายไว้อะ ส่วนใบนี้ 80,000 วอนค่ะทุกคน ประมาณ 2,000 นิดๆ น่ารักนะ มีความแบบถือชิลๆในวันสบายๆได้ เบลอะชอบถือกระเป๋าแบบ คือจริงๆอะชอบหลายอย่าง ชอบทั้งแบรนด์เนม แล้วก็ชอบทั้งแบบแบรนด์แฟชั่นต่างๆนะคะ อันนี้น่ารักนะ ต่อไปยังไม่หมด เท่านี้แบรนด์เนมที่ได้มานะคะเป็นปราด้าเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นยังไงอันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ใช่ของเราเราซื้อให้พี่บาสเซอร์ไพรส์นางเพราะว่าถ้าใครได้พี่เป็นแฟนพี่ก็จะเปย์แบบนี้แหละค่ะ <laughs> ดูดีกว่าว่าเป็นรุ่นไหนทุกคนน่าจะแบบอยากรู้กันแล้วนี่รุ่นนี้ทุกคนเป็นรุ่นที่ผู้ชายเขาใช้กันเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างโหลแต่ว่าเบลรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วมันก็แบบใส่สะพายไปได้ทุกที่นะคะได้มาประมาณ 40,000 นิดๆแต่ไม่รู้ว่าที่ไทยเท่าไหร่แต่ว่าเราเห็นแล้วแบบน่ารักแล้วก็มีของพอดีเลยนะคะข้างหลังแบบใส่อันนี้ได้ด้วยเป็นแบบบัตรแล้วก็ได้ขนมมันมานะทุกคนเป็นแบบมันเผาอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ไปกินบนเครื่องบินเพราะพรุ่งนี้เราบินกลับแล้วเนาะ วิตามินซีโรเซ่แบ็คพิงค่ะเพราะว่าเบลอะดูรีวิวพี่โรเซ่แบ็คพิงอะเขารีวิวอันนี้ไว้นะคะว่าเขากินตลอดเลยจะเป็นซองๆเอาไว้กินแบบเวลาไป world tour ใดๆอะพี่แกก็กินแล้วก็กรอกคือเขาจะมีวิตามินซี 2,000 มิลลิกรัมแล้วก็เป็นวิตามินดี 4,000 นะคะรอบที่แล้วที่เป็นมาเกาหลีเมื่อ2 เดือนที่แล้วเบลซื้อเป็นซองมาแล้วก็ติดใจมากเพราะว่ามันกรอกปากได้เลยทุกคนก็อันนี้มี 12 แพ็ค1แพ็คมี 10 ซองทั้งหมดราคา 35,000 วอนลองคำนวณคร่าวๆแล้วตะกี้ก็ตกซองละประมาณ 7 บาทกว่าๆนะคะซึ่งแบบดีนะเพราะว่าวิตามินเยอะมาก 2,000 ซึ่งจริงๆต่อวันเราก็กินประมาณ1,000แหละแต่ว่าอันเนี้ยไว้แบบเวลาเป็นหวัดหรือว่าป่วยจริงๆอ่ะก็จะกินตัวนี้โดบไปนะคะอันนี้ก็เป็นลิปและนี่คือยาแก้แห้งทุกคนดูชอบมากอันนี้คือสำหรับใครเป็นแบบนักดื่มนะคะแนะนำเลยอันนี้เป็นแบบแบรนด์ดั้งเดิมแล้วก็อันนี้เป็นแปรงคอนซีลเลอร์ซื้อมาจากโอลิฟยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดมีอาหารหมาอันนี้คือเป็นแบบเราไปซื้อร้านขายน้องหมาแล้วเขาก็จะขายแบบอาหารหมาต่างๆนะคะที่เบลได้มาก็เยอะมากๆมิโซะโชยุต้องชอบแล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบน้ำตาโชยุอะหลังจากที่โดนกัดอะน้ำตาน้องเยอะขนก็จะแบบแดงๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยประมาณ 1,500 บาทนะคะเดี๋ยวเบลจะไปลองกินว่าได้ผลไหมถ้าได้ผลก็จะให้ใครที่เลี้ยงหมาพันธุ์สีขาวก็ถ้าใครมีปัญหาคราบน้ำตาก็ต้องลองหาตัวลดคราบน้ำตาของเกาหลีเกาหลีเขามีหลายแบรนด์มากคือเบลอะซื้อมาหลายแบรนด์มากแต่อันนี้เดี๋ยวเบลลองก็เป็นขนมน้อง แพ็คละแบบ200 150ตัวนี้ไม่รีวิวไม่ได้เลยแก Gentle Monster นะคะแว่นตาที่พี่เจนนี่แบ็คพิงเป็นพรีเซนเตอร์เบลซื้อรุ่นที่ชื่อว่าโลโกโก้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเป็นสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวลองให้ทุกคนดู นี่รุ่นนี้เท่มะ จะแบบไม่ cat eye มากแล้วก็แต่จะมีความแบบว่า เรียบโก้หรูดูแพง แล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคนกล่องน่ารักปะแล้วที่ยังมีอีกก็คือ เมื่อเราไป Gentle Monster Shop นะคะเราก็ต้องได้ Tambourine มาใช่ไหมคือขอป้ายยาน้ำหอมทุกคนอันนี้ที่เบลได้มาเป็นน้ำหอมแห้งนะคะเพราะว่าเบลซื้อน้ำหอมขวดใหญ่ไปแล้ว 50 ml กลิ่นคาโมซึ่ง
ถ้าใครชอบก็จะชอบเลย ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลย เบลรู้สึกว่าเบลไป3ช็อปเนี่ย3ครั้งกว่าจะซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้มานะคะ เพราะตอนแรกก็แบบดมแล้วรู้สึกยังไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็ดมไปดมมา เอ้ามันก็หอมนี่ ก็เลยจัดไปเลยทุกคน อันนี้ประมาณ1,000กว่าบาทนะ มันจะเป็นน้ำหอมแห้ง คือถ้าเราแบบพกไปไหนมาไหนต่างประเทศต่างจังหวัด มันสะดวกเพราะว่ามันไม่ต้องไปกลัวหกเลอะเทอะเลย อันนี้ก็คือแบบทาได้เลยนะคะ แทมบูริน และโหเราซื้อมาเยอะมากขาดไม่ได้นะคะคอนแทคเลนส์ทุกคนของแบรนด์โอเลนนะคะอันนี้ที่น้องนิวจีนเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ตอนนี้คือเบลชอบมาก เพราะว่ามันใส่สบายมากๆ อันนี้เป็น one day นะคะ รุ่น Vivid Ring เลยทุกคน I love นะ ถ้าเกิดว่าคนที่แบบชอบใส่คอนแทคเลนส์สีแล้วไม่อยากได้โป๊ะเกินไปโอเลนตอบโจทย์มาก อันนี้เป็น Vivid Ring One Day Brown Color นะคะ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะสำหรับเบลเพราะว่าตกคู่ละประมาณ100เลย คือถ้าใครใส่รายวันก็วันละ100เลย แต่ว่ามันใส่สบายจริงๆ คือเบลไปซื้อจากโอลิฟยังมันเห็นว่ามันขายอยู่แบบตรงทางเช็คบิลจ่ายตังค์อะน่าจะ10,000กว่าวอนคือมันไม่แน่ใจว่าคืออะไรด้วย ใครรู้ก็บอกเลยนะคะทุกคนน่าจะเป็นแบบที่แปะสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม และก็ซื้อดินสอเขียน Dolly Eye มาค่ะ อันนี้คือแบบ love มากใช้หลายอันมากๆแล้วเพื่อนๆ อันนี้คือถ้าใครอยากตาแบ๊วเหมือนสาวเกาหลีอะเห็นป่ะมันจะมีแบบใต้ตาดำๆเป็นสีอะก็แนะนำ Dolly Eye รุ่นนี้เลยทุกคนของ BDIA เบลไม่รู้มันอ่านว่าอะไร แต่แบบมันจึ้งเขียนให้ดูว่าน้องเขามีความแบบอ่อนๆ แล้วเวลาเขียนก็เขียนแบบนิดเดียวมากๆเลยนะ ถ้าเขียนเยอะจะโป๊ะ แล้วก็เราได้ลิปมานะทุกคน ได้ลิปของ Wake Make มาค่ะ นี่ เป็นแบรนด์เกาหลีที่ชื่นชอบเหมือนกัน แต่ว่าแบบมันถูกมาก มันประมาณน่าจะไม่ถึง 300 บาท เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูสี สีนี้ชื่อสี Gentle Brick สีเดิมปะเนี่ย น่าจะใช่ เขาน่าจะเปลี่ยน packaging อย่าบอกนะ เป็นสีเดิม นี่ เดี๋ยวจะเขียนให้ดู ทาให้ดูเลยแล้วกัน คือชอบที่ว่าเขาติดทนมากนะทุกคน ติดทนแบบเหมือนเป็น tint อะ แล้วเวลาเช็ดก็แบบออกยากมากๆเลยก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการ unbox ของที่ได้จากการเที่ยวคนเดียวที่เกาหลีนะคะทริปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าใครอยากให้เบลทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ก็เป็น unbox ที่แบบ real มาก เพราะว่ากลับมาหน้ายังไม่ได้ล้างหน้าแบบยมมากวันนี้เพราะว่าไปเที่ยวมาทั้งวันนะคะ ก็อยากให้ดูคอนเทนต์อื่นๆของเบลด้วยนะ เพราะว่าเบลจะมีคอนเทนต์ Livingalone in Korea ไม่แน่ใจว่าลงคลิปนี้แล้วจะลงคลิปนั้นไปหรือยังก็ฝากติดตามในช่อง bellephat ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อยากให้ทำอะไรหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ไปแหละบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ